สวัสดีค่ะ มาพบกันกับนิดานะคะกับ The Mindset Podcast หากคุณคือคนหนึ่งที่ต้องการชนะในทุกเกมแห่งชีวิต Winning at the Game of Life คุณมาถูกที่แล้วค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าผลลัพธ์ในชีวิตของเรา 20% เกิดจากทักษะและอีก 80% มาจาก mindset หรือกรอบความคิดของเรา เมื่อเราเชื่อแบบไหนเราก็ลงมือทำแบบนั้น แล้วก็ทำให้ได้ผลลัพธ์แบบเดิมๆ อยากได้ผลลัพธ์ใหม่ๆ ต้องเปลี่ยนและท้าทายความเชื่อเดิมของเราค่ะพอดแคสต์นี้จะมาแชร์ความรู้และวิธีการดีๆ เพื่อที่จะออกแบบตั้งเป้าหมายและพัฒนาชีวิตทั้ง 10 ด้าน ไม่ว่าจะเป็นความรัก การงาน ธุรกิจ การเงิน สุขภาพ EQ เป้าหมายชีวิต วันนี้แค่คุณฟังพอดแคสต์นี้แล้วทำตาม การเปลี่ยนแปลงแม้แค่วันละนิดวันละหน่อย รวมๆหลายวันเข้า คุณก็จะเห็นผลลัพธ์ของการเปลี่ยนแปลงค่ะ มาเริ่มต้นสร้างชีวิตในแบบที่ต้องการ อย่ามัวแต่นั่งฝันหรือผลัดวันประกันพรุ่งเพราะวันที่เราฝันไว้มันจะไม่จู่ๆเกิดขึ้นเอง แต่มันจะเกิดขึ้นต่อเมื่อเริ่มลงมือทำตั้งแต่วันนี้ค่ะ โค้ชนิดา โค้ชผู้บริหาร และโค้ชด้านความรักความสัมพันธ์ และเจ้าของหนังสือ Shine from Within วันนี้จะมาแชร์ความรู้ดีๆด้านจิตวิทยา และพัฒนาตนเองที่ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ได้จริง ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันค่ะ สำหรับพอดแคสต์วันนี้นะคะชื่อตอนชื่อว่าทำไมตั้งเป้าหมายแล้วไม่ทำให้สำเร็จนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงคำถามที่มีทั้งคนที่มาโค้ชด้วยนะคะ หรือว่าลูกศิษย์ที่มาเรียนด้วยนะคะ หรือว่ามีคำถามที่เข้ามาทางเพจของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจFacebook ที่ชื่อว่า NLP Life Mastery หรือว่าเพจที่ชื่อว่าโค้ชนิดานะคะ จะมีคำถามยอดฮิตที่คนชอบถามเข้ามานะคะว่าโค้ชคะ ทำไมคนเราตั้งเป้าหมายแล้วทำไมเราถึงผัดวันประกันพรุ่ง ทำไมเราตั้งเป้าหมายแล้วเราถึงไม่ทำให้มันสำเร็จสักทีหนึ่งนะคะ เหตุผลที่แท้จริงเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรนะคะ ก็อยากวันนี้เลยอยากที่จะมาตอบในพอดแคสต์นี้นะคะ เพื่อให้ทุกคนได้รู้ค่ะว่าจริงๆแล้วที่ไปที่มาเวลาที่เราตั้งเป้าหมายแล้วเราไม่ทำให้สำเร็จเนี่ยนะคะ มาจากสาเหตุอะไรนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะนิดาก็รวมนะคะสาเหตุหลักๆมาให้4อย่างด้วยกันนะคะ ซึ่งมีดังต่อไปนี้ค่ะ เหตุผลแรกนะคะที่เราไม่ทำให้สำเร็จนั่นเป็นเพราะว่าเรื่องของคำว่า priority เลยค่ะ คำว่า priority หรือว่าการจัดลำดับความสำคัญของเรื่องต่างๆของเป้าหมายต่างๆที่เรามีในชีวิตนะคะ เหตุผลที่เรายังไม่ลงมือทำก็เพราะว่ามันยังไม่ใช่ priority สำหรับเรานะคะ เรื่องนั้นมันยังไม่ได้เป็นเรื่องที่สำคัญมากพอสำหรับเราในวันนี้นะคะ เมื่อเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันยังไม่สำคัญมากพอแน่นอนว่าเราคงไม่เสียเวลาลงทุนลงแรงไปทำมันให้สำเร็จจริงไหมคะ บางคนตั้งเป้าหมายว่า3 เดือนเนี้ยจะต้องลดน้ำหนัก10 กิโลให้ได้เลยนะคะแต่ทำไมเราถึงไม่ลงมือทำเราถึงเอาเวลาของเราไปทำอย่างอื่นก็เพราะว่าง่ายๆเลยค่ะคิดง่ายๆก็คือว่าเรื่องอื่นมันยังสำคัญมากกว่าเรื่องของการลดน้ำหนัก นะคะอันนั้นก็คือเหตุผลที่1นะคะหรือบางครั้ง เราอาจจะอยากทำธุรกิจเป็นของตัวเองอยากสร้างธุรกิจเล็กๆขึ้นมาเป็นของตัวเองนะคะแต่เราก็เอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะคะแปลว่าเรื่องของการทำธุรกิจนั้นๆของเราเนี่ยในเวลานั้นมันยังไม่ได้สำคัญมากพอสำหรับเรานะคะมันเลยไม่เป็นเรื่องที่เราจะไปลงมือทำนะคะสาเหตุที่2ก็คือคุณขาดวินัยนะคะขาด discipline คนเรารู้แหละนะคะวิธีการที่เราจะทำเป้าหมายให้สำเร็จนึกถึงเรื่องของการลดความอ้วนก็ได้เรื่องง่ายๆ basic เลยนะคะคนเราไม่รู้หรอกว่าต้องลดน้ำหนักเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างนะคะลดอาหารไปออกกำลังกายกินเข้าไปให้น้อยกว่าที่เผาผลาญอะไรก็ว่าไปถูกไหมคะแต่เหตุผลที่เราไม่ทำมันเป็นเพราะว่าเราขาดวินัยเพราะว่าคนเราเนี่ย เราอยากจะได้สูตรที่มันง่ายอะไรก็ได้ที่มันได้ผลลัพธ์ง่ายเร็วนะคะแล้วก็ไม่ต้องออกแรงอะไรมากมายนะคะต้องการสูตรสำเร็จนะคะที่สะดวกสบายกับชีวิตของเรานะคะไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องลำบากไม่ต้องผ่านความทุกข์ความลำบากเช่นจะต้องอดอาหารไม่กินอาหารที่เราชอบอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ต้องทนเจ็บตัวเหนื่อยไปออกกำลังกายเงี้ยคนเราไม่ชอบนะคะเราก็เลยขี้เกียจนั่นเองเราก็เลยไม่ทำนั่นเองนะคะแล้วสุดท้ายเนี่ยเราก็เลยทำไม่สำเร็จนะคะเหมือนกันสมมุติเราพูดถึงเป้าหมายในเรื่องของการอยากจะสร้างธุรกิจเป็นของตัวเองเนี่ยในการจะสร้างธุรกิจให้เกิดขึ้นแล้วก็มีความมั่นคงเนี่ย มันไม่ใช่อยู่ดีๆ3 วัน 5 วันก็จะทำสำเร็จถูกไหมคะมันต้องใช้เวลาแล้วใครที่มาเริ่มทำธุรกิจจะรู้ดีนะคะว่าการทำธุรกิจไม่ได้สบายไปกว่าการทำงานประจำเลยนะคะบางคนบอกว่าอยากลาออกจากงานประจำมาทำธุรกิจของตัวเองจะได้สบายจะได้มีอิสระทางการใช้ชีวิตแล้วก็มีอิสระในเรื่องของเวลานะคะมีเวลาว่างมากขึ้นนะคะแต่ถ้าไปถามคนที่ทำธุรกิจของตัวเองจะรู้เลยนะคะว่าการทำธุรกิจของตัวเองยิ่งในช่วงแรกๆนะคะแทบจะทำงานวันละ16ชั่วโมงขึ้นไปต่อวันนะคะในการที่จะ build หรือว่าสร้างธุรกิจของตัวเองขึ้นมาในช่วงแรกนะคะดังนั้นเนี่ย ทุกคนที่จะสร้างธุรกิจของตัวเองหรือว่ามีเป้าหมายใหญ่ๆและให้กับชีวิตตัวเองเนี่ย โดยเฉพาะตอนเริ่มต้นมันต้องออกแรงถีบเนี่ยแบบมากมายเหลือเกินนะคะแล้วเราก็ต้องมีวินัยในการทำมันทุกๆวันทุกๆวันทุกๆวันไปมันไม่ใช่ทำแค่ช่วงแรกแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ลงมือทำแล้วอะไรเงี้ยนะคะแน่นอนว่าธุรกิจที่จะ sustainable หรือว่าอยู่ได้ในระยะยาวเนี่ยมันต้องเกิดการลงมือทำอย่างเสมอต้นเสมอปลายนะคะแล้วก็ต้องมีวินัยอะค่ะในการที่จะทำสิ่งเหล่านี้นะคะต้องมีการลงมือทำในทุกๆวันนะคะ สาเหตุที่3ค่ะที่เรายังทำเป้าหมายของเราไม่สำเร็จเนี่ยเป็นเพราะว่าความกลัวนะคะ fear นั่นเองนะคะ ความกลัวกลัวที่จะล้มเหลว กลัวที่จะทำแล้วไม่สำเร็จ ลงมือทำไปแล้ว ลงทุนลงแรงลงใจไปแล้วเนี่ย แล้วสุดท้ายเนี่ยมันจะไม่สำเร็จ มันจะล้มเหลว มันจะไม่เป็นไปตามที่เราคาดฝันเอาไว้นะคะ ซึ่งมนุษย์เราเนี่ยไม่อยากที่จะเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดแบบนั้นนะคะ ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นจากความล้มเหลว มันเจ็บปวดจริงๆนะ มันรู้สึกผิดหวังกับตัวเอง มันรู้สึกแย่กับตัวเอง ดังนั้นมนุษย์เราเนี่ย ถ้าหากว่าเรามองไปที่ภาพของความกลัวนั้น เราคิดไปในแง่ของความกลัวแล้วว่า อุ๊ย เดี๋ยวพอมันไม่สำเร็จแล้วมันจะต้องเจอเหตุการณ์อะไรบ้างเนี่ย มันจะเจอผลลัพธ์แบบไหนเนี่ย มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากที่จะไปทำนะคะสุดท้ายเราก็เลยเลือกที่จะไม่ทำดีกว่านะคะ เลือกที่จะไม่ทำดีกว่าที่จะไปเจอความล้มเหลวในอนาคตเหล่านั้น แล้วทำให้เราต้องรู้สึกเจ็บใจ รู้สึกเจ็บปวด รู้สึก เฟลกับตัวเองนะคะ มันเป็นกลไกการปกป้องตัวเองอะค่ะ ถ้าเคยฟังคลิปของโค้ชที่พูดถึงเรื่องของสมองส่วนของ reptilian brain นะคะ ก็คือสมอง survival mode ของเราเนี่ย สมองที่ทำให้เรา อยู่รอดปลอดภัยเนี่ยนะคะสมองที่เรียกว่า survival brain หรือว่า reptilian brain หรือสมองกิ้งก่าเนี่ยนะคะ เป็นสมองเดียวกันกับที่lizard หรือว่าพวกกิ้งก่ามีเนี่ยนะคะ เป็นสมองที่ทำให้เราเนี่ย ไม่ลงมือทำเวลาที่มันมีความกลัว เพราะว่าเวลาที่เราเจอความกลัวเนี่ย เราจะวิ่งหนี เราจะหยุดชะงัก หรือเราจะช็อกไปเลย คือเราแบบไม่กล้าลงมือทำนั่นเอง เมื่อเรามีความกลัวมากระตุกสมองเรานะคะสาเหตุที่4นะคะ ที่เราไม่ทำเป้าหมายของเราให้สำเร็จก็คือความเชื่อค่ะ เรายังไม่มีความเชื่อว่าเราจะทำได้สำเร็จนะคะ หรือว่าเรามีความเชื่อว่าเราจะล้มเหลวนั่นเองนะคะ ทีนี้ความเชื่อหรือในภาษาของการโค้ชหรือในภาษาของ จิตวิทยาหรือว่าการพัฒนาตัวเองเราจะเรียกมันว่า limiting belief นะคะ limiting มาจากคำว่า limit limiting belief ความเชื่อที่จำกัดตัวเองนะคะ ซึ่งคนเราเนี่ยตั้งแต่เกิดมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยเรามีความเชื่อที่สร้างขึ้นมาเยอะแยะมากมายโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ เราไม่รู้ตัวเพราะว่าความเชื่อเหล่านี้มันฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา หรือว่า subconscious mind ของเรานั่นเองนะคะ ซึ่ง subconscious mind เนี่ยส่งอิทธิพลต่อการตัดสินใจของเราในทุกๆวันอย่างมหาศาลเลยนะคะ ประมาณ 95-99% นะคะ ที่ subconscious หรือว่าจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยมีอิทธิพลต่อผลลัพธ์ของเราในชีวิตในทุกๆวันเลยนะคะ มันโปรแกรมสมองมาแล้วนะคะ ว่าเราจะเชื่อยังไงคิดยังไงลงมือทำยังไงตัดสินใจยังไงนะคะ ทีนี้เมื่อความเชื่อเหล่านี้ที่มันมีมาจากอดีตของเราเนี่ยนะคะ มันเชื่อมาแบบผิดๆอะค่ะ มันไม่จริงอะค่ะ มันเป็นความเชื่อที่จำกัดตัวเรา อย่างเช่น ความเชื่อที่ว่าฉันไม่เก่ง ฉันเป็นคนไม่มั่นใจ ฉันเป็นคนไม่ฉลาด ฉันเป็นคนไม่สามารถทำธุรกิจให้สำเร็จได้ หรืออะไรเหล่านี้เป็นต้นนะคะ ความเชื่อเหล่านี้อย่างที่บอกนะคะ เราไม่รู้ตัวนะคะ ส่วนใหญ่เราจะไม่รู้ตัวนะคะ มันจะอยู่ในระดับจิตใต้สำนึกของเรานะคะ ซึ่งมันมาจากอะไรล่ะ ความเชื่อเหล่านี้นะคะ มันมาจากหลายอย่างเลยนะคะ มาจากหลายอย่างในอดีตของเรานะคะหนึ่งเลยอาจจะมาจากผลลัพธ์ที่เราเคยไปลงมือทำแล้วล้มเหลว อย่างเช่น เหตุการณ์ตอนเด็กๆ ยกตัวอย่างแบบนี้ก็ได้ค่ะ ตอนเด็กตอนป.2 เคยสอบตกเลข แล้วครูประจำชั้นว่าเรานะคะ หลังจากนั้นเราก็สร้างความเชื่อให้กับตัวเองแล้วว่าฉันเนี่ยไม่เก่งเลข หรือเผลอๆอาจจะสร้างความเชื่อที่ใหญ่กว่านั้นอีกก็ได้ก็คือฉันเป็นคนไม่ฉลาด ฉันเป็นคนไม่เก่ง แล้วเราก็เหมารวมเลยค่ะว่าฉันไม่ฉลาดและไม่เก่งในทุกๆเรื่องไม่ใช่แค่วิชาคณิตศาสตร์เท่านั้น พอนึกภาพออกไหมคะ เราสร้างความเชื่อเหล่านี้มาจาก 1 เหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนะคะ 2 สิ่งแวดล้อมของเราหรือการเลี้ยงดูจากพ่อแม่นะคะ ถ้าพ่อแม่บอกลูกว่าอุ้ยเป็นคนไม่ได้เรื่องเลย หรือว่าเปรียบเทียบเรากับเด็กบ้านอื่น หรือว่าเราทำไมไม่เก่งเลยทำไมเราเป็นเด็กขี้เกียจทำไมเราเป็นเด็กขาดความมั่นใจในตัวเองทำไมเราเป็นเด็กที่ไม่ได้เรื่องเลยทำไมเราไม่กล้าแสดงออกทำไมเรา เล่นเครื่องดนตรีก็ไม่เก่งสู้คนนั้นคนนี้ไม่ได้หรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะคำพูดเหล่านี้จะถูกโปรแกรมเข้าไปในสมองของเด็กแล้วก็ติดตัวไปจนโต ถ้าหากว่าเขาไม่รู้ตัวนะคะ มันก็จะฝังเข้าไปในจิตใต้สำนึกทำให้คนคนนั้นเติบโตมากลายเป็นผู้ที่มีอัตลักษณ์หรือว่า identity ของความเป็นคนไม่ได้เรื่อง หรือว่าเป็นคนไม่เก่งนั่นเองนะคะ อันนั้นก็คือสิ่งแวดล้อมนะคะที่ส่งผลต่อการมี limiting belief หรือว่าความเชื่อที่จำกัดตัวเองนะคะ แล้วก็ 3 คือความรู้ที่เรามีนะคะจะส่งผลต่อ limiting belief ของเรานะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเรามีความรู้เราเรียนรู้เรื่องของกลไกการทำงานของสมองการพัฒนาตัวเองเอาอะไรเหล่านี้นะคะ เรื่องของจิตวิทยา เราก็จะเข้าใจและรู้ตัวแล้วและมีความตระหนักรู้ในตัวเองมี self awareness นะคะว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันไม่จริงนี่นะไอสิ่งที่เราเชื่อมาตลอดชีวิตอะมันไม่ใช่เรื่องจริงนี่คำพูดที่เคยมีคนพูดกับเรา ครูพูดกับเราพ่อแม่พูดกับเราหรือผลลัพธ์ที่เราเคยได้มาจากอดีตเนี่ยจริงๆมันไม่ได้แปลเหมือนแปลผลออกมาแบบที่เราคิดนะคะอย่างเช่นถ้าเรากลับไปมองนิดาทำการโค้ชลูกค้าเนี่ยผู้บริหารบางคนเนี่ยก็มีความเชื่อเหล่านี้มาทุกคนมีความเชื่อเหล่านี้นะคะไม่มีใครที่ปราศจากความเชื่อเหล่านี้เพราะว่าเราใช้ชีวิตในสังคมโลกนี้มาถูกไหมคะเราเสพสื่อเราดูทีวีเราดูนั่นดูนี่เรารับสิ่งต่างๆเข้ามาจากสิ่งแวดล้อมของเรามากมายซึ่งมันสร้างความเชื่อผิดๆเหล่านี้ให้กับเรานะคะย้อนกลับไปมองคนที่ตกเลขสอบตกเลขตอนป.2 นะคะเราอาจจะบอกตัวเองให้ความหมายกับเหตุการณ์ครั้งนั้นว่าเราเป็นคนไม่เก่งเราเป็นคนไม่ได้เรื่องเราไม่ฉลาดเลยเรา IQ ต่ำเราไม่เก่งอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่เมื่อเรามองกลับไปแล้วกลับไปเรียนรู้จากเหตุการณ์นั้นๆเราอาจจะค้นพบข้อมูลใหม่ๆก็ได้นะคะเราอาจจะค้นพบว่าเอ้ยตอนนั้นไม่ตั้งใจเรียนอะตอนนั้นมัวแต่นั่งเล่นกับเพื่อนอะหรือว่าตอนนั้นครูอาจจะสอนไม่รู้เรื่องก็ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะหรือเราอาจจะไม่ได้ทบทวนบทเรียนหรือครูสั่งการบ้านแล้วเราไม่ได้ตั้งใจทำเลยเรามัวแต่นั่งเล่นเกมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เราก็จะได้กลับไปเรียนรู้ว่าอ๋อแท้ที่จริงแล้วตอนนั้นมันไม่ใช่ว่าเราไม่ฉลาดหรือเราไม่เก่งนะแต่เราไม่ตั้งใจเองนะคะเมื่อเรากลับไปเรียนรู้ให้มันถูกต้องอะค่ะมันก็จะเห็นความหมายที่แท้จริงของเหตุการณ์นั้นและเรียนรู้จากเหตุการณ์นั้นได้นะคะหรือยกตัวอย่างอีกอย่างนึงสมมุติเคยไปทำธุรกิจแล้วมันเจ๊งขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างคลาสสิกที่ชอบยกตัวอย่างในห้องเวลาที่สอนนะคะ คุณเคยไปทำธุรกิจอันนึงแล้วมันก็เจ๊งนะคะหลังจากนั้นคุณก็สะกดจิตบอกตัวเองโปรแกรมสมองตัวเองไปเรียบร้อยแล้วว่าฉันไม่สามารถทำธุรกิจให้สำเร็จได้นะคะพอมาวันนี้มีคนมาชวนไปทำธุรกิจคุณอาจจะกล้าที่จะไปลงมือทำอีกรอบก็ได้คุณอาจจะกล้าที่จะไปทำธุรกิจอีกรอบนึงนะคะแต่ถ้าหากว่าลึกๆคุณยังมีความเชื่อว่าคุณจะทำมันเจ๊งอีกหรือว่าคุณจะไม่สามารถสำเร็จในธุรกิจได้เนี่ย คุณก็จะไปลงมือทำแบบไหนล่ะคะ มันกลับมาที่หลักการที่ว่าคนเราไม่อยากลงมือทำลงทุนลงแรงลงใจกับอะไรที่เราคาดเดาเอาไว้ล่วงหน้าว่ามันจะเจ๊งอยู่แล้วหรือว่ามันจะไม่สำเร็จอยู่แล้วนะคะดังนั้นมนุษย์เราก็จะลดต้นทุนลงคำว่าต้นทุนนี้ก็คือลงทุนลงแรงลงใจเราจะลดทุนเหล่านี้ลงไปแล้วเราก็จะไม่ไป ลงทุนลงแรงอะไรกับมันมากมายดังนั้นการไปทำธุรกิจครั้งที่2นี้เราก็อาจจะไปทำแบบ ไม่ได้ตั้งใจมากทำแบบถูๆไถๆไปทำบ้างไม่ทำบ้างตั้งใจไม่ตั้งใจบ้างอะไรอย่างนี้นะคะและสุดท้ายเป็นไงคะมันก็เจ๊งจริงๆสมมุติอย่างเงี้ยนะคะมันก็เจ๊งจริงๆนี่มันเกิดจากอะไรคะผลลัพธ์ครั้งนี้มันเกิดจากการที่เรามีความเชื่ออยู่ในระดับลึกไงคะว่าเราจะล้มเหลวนะซึ่งมันก็สะท้อนมาจากความเชื่อในอดีตที่เราเคยทำมันเจ๊งมาแล้วรอบหนึ่งนะคะพอนึกภาพออกไหมคะดังนั้นไอ้เรื่องของความเชื่อนี่แหละนะคะมันเป็นอะไรที่สำคัญมากเลยมันกระทบทุกเรื่องนะคะที่เราลงมือทำในชีวิตนะคะกระทบผลลัพธ์ทุกอย่างที่เรามีในชีวิตนะคะถ้าหากว่าเราไม่รู้ตัวมันทำให้เรายังคงจะมีผลลัพธ์แบบนั้นวนเวียนในชีวิตต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะดังนั้นเราต้องมาเปลี่ยนแปลงความเชื่อของเรานะคะโดยการกลับไปเรียนรู้ในเหตุการณ์เก่าๆก่อนว่าตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะคะพอเรามองย้อนกลับไปที่เหตุการณ์ครั้งนั้นเราอาจจะค้นพบว่าแท้ที่จริงตอนนั้นธุรกิจที่เราทำนะคะสมมุติว่าเป็นอะไรดีล่ะร้านกาแฟก็ได้ยกตัวอย่างง่ายๆที่ยกประจำนะคะ ร้านกาแฟตอนนั้นอ๋อกาแฟก็ไม่อร่อยขายก็แพงไปหุ้นกับเพื่อนทำเพื่อนก็ไม่ตั้งใจทำเราก็ไม่ตั้งใจทำไม่มีใครตั้งใจทำไม่มีใครเข้าไปที่ร้านกาแฟเลยปล่อยให้พนักงานรันร้านกาแฟกันไปเองอย่างเงี้ยนะคะลูกค้า complain บริการแย่เราก็ไม่เคยไปนั่งรับฟังอย่างเงี้ยเรากลับไปเรียนรู้ว่าจริงๆตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นเราทำอะไรผิดพลาดแล้วเราปรับปรุงตัวอย่างเงี้ยค่ะมันถึงจะนำไปสู่ความสำเร็จแต่ถ้าเรามองเหตุการณ์ครั้งนั้นแล้วเราให้ความหมายว่าอ๋อฉันก็แค่ไม่เก่งเรื่องธุรกิจเราคิดเหมารวมไปเลยว่าที่ตอนนั้นมันเจ๊งก็เพราะฉันไม่เก่งเรื่องธุรกิจฉันเป็นคนไม่เก่งฉันเป็นคนไม่ได้เรื่องแบบนี้ค่ะมันก็จะไม่เกิดการเรียนรู้ที่มันจริงอะค่ะนึกออกไหมคะมันเป็นการคิดเหมารวมบนพื้นฐานของความเชื่อผิดๆนะคะและนี่คือสาเหตุ4สาเหตุหลักๆอะค่ะว่าทำไมคนเราถึงไม่สำเร็จในเป้าหมายของตัวเองนะคะ1มันยังไม่สำคัญพอเราไม่ได้ต้องการมันจริงในเวลานี้นะคะ2คือคุณขาดวินัยในการไปลงมือทำ3คุณติดอยู่กับความกลัวนะคะอย่าลืมว่าคนที่ประสบความสำเร็จเขากลัวเหมือนกันไม่ได้ต่างจากคุณเลยแต่เขากลัวเขากลัวแล้วเขายังลงมือทำนะคะ อย่างที่4ก็คือความเชื่อที่มันจำกัดตัวเองนะคะ ความเชื่อที่มันผิดความเชื่อที่มันไม่จริงนะคะ 4สาเหตุเหล่านี้ค่ะ จากประสบการณ์การที่ได้โค้ชคนมาเยอะแยะมากมายเนี่ยนะคะ ค้นพบว่ามันคือ4สาเหตุหลักนี้นะคะ ที่ทำให้คนเรายังไม่ทำเป้าหมายที่เราอยากที่จะทำให้มันสำเร็จนะคะ กี่ครั้งคะที่เวลา เปิดมาปีใหม่เนี่ยฝรั่งเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่า New Year's Resolution ถูกไหมคะ New Year's Resolution คือการตั้งข้อสัญญาข้อตกลงกับตัวเองว่าปีนี้แหละจะเป็นปีทองของฉันละฉันจะเปลี่ยนแปลงตัวเองฉันจะทำเป้าหมายเรื่องนี้ที่ฉันตั้งใจมานานให้สำเร็จให้จงได้นะคะแล้วเป็นไงคะเกิดอะไรขึ้นคะพวกเราเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตพวกเราคะไม่เกินเดือนกุมภามีนาเมษายนค่ะเราก็ลืมเป้าหมายนั้นซะแล้วนะคะเกิดความจำเสื่อมเกี่ยวกับเป้าหมายนั้นขึ้นมาทันทีเลยแล้วเราก็บอกตัวเองว่าอะไรคะเฮ้ยการมีชีวิตแบบเดิมๆมันก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นี่กลับไปมีชีวิตแบบเดิมๆก็ได้เพราะไอ้เป้าหมายนี้มันดูเหนื่อยเหลือเกินอ่ะมันรู้สึกไม่อยากทำอ่ะโหมันต้องขยันมันต้องฟิตมันต้องลงมือทำมันต้องมีวินัยมันต้องนู่นนี่นั่น เหนื่อยอ่ะอยากอยู่สบายๆอ่ะเฮ้ยกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมแล้วกันเนาะเคยอ้วนยังไงก็อ้วนอย่างนั้นต่อไปแล้วกันนะ งานที่ทำอยู่ไม่ชอบก็ทำมันต่อไปไม่เป็นไรหรอกก็พอจะมีรายได้เลี้ยงชีพได้อยากทำธุรกิจที่ฝันเอาไว้แต่แบบดูแล้วมันเหนื่อยอ่ะมันต้องพยายามซะเหลือเกินอ่ะ เฮ้ยกลับไปมีชีวิตแบบเดิมๆดีกว่าง่ายกว่าเยอะเลยนะคะและเราก็เป็นไงคะกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมหรือไม่ก็ถดถอยไปแย่กว่าเดิมด้วยซ้ำแล้วเราก็ลืมไอ้เป้าหมายที่เราโหรู้สึกมี motivation มีแรงฮึดเมื่อตอนปีใหม่เนี่ยมันก็ลืมไปเลยภายในเวลาแค่สั้นๆนะคะเราก็ลืมไปเลยนะคะ เชื่อว่าเมื่อเล่าแบบนี้แล้วหลายคนกำลังนั่งหัวเราะอยู่นะคะไม่ต่างจากโค้ชนะคะเพราะว่า เหตุการณ์เหล่านี้มันเคยเกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนนะคะไม่มีใครที่ไม่เคยเกิดขึ้นหรอกค่ะเหตุการณ์แบบนี้นะคะแต่จะมากจะน้อยเนี่ยมันแล้วแต่แต่ละคนนะคะแล้วแต่แต่ละคนจริงๆนะคะ ทีนี้วันนี้เรามาเรียนรู้กันแล้วว่าสาเหตุที่เรายังไม่ทำเป้าหมายของเราให้สำเร็จแล้วยังไงต่อล่ะเราควรจะทำยังไงต่อถ้าเรารู้ตัวแล้วว่าชีวิตต่อจากนี้มันต้องเปลี่ยนแปลงอะถ้าเราอยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเราอยากมีชีวิตแบบที่เราฝันไว้อะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความรักพัฒนาตัวเองการงานการเงินสุขภาพอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าคุณมองแล้วยังไงคุณจะมีชีวิตแบบนี้ต่อไปอ่ะคุณไม่ได้ happy อ่ะคุณไม่ได้เติมเต็มในชีวิตอ่ะแล้วเราควรจะทำยังไงนะคะข้อแนะนำข้อที่1เลยก็คือว่าคุณจะต้องตั้งเป้าหมายโดยให้เป้าหมายนั้นมันเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับคุณจริงๆเป็นสิ่งที่คุณต้องการในชีวิตจริงๆนะคะแล้วคุณตั้งคำถามตัวเองว่าถ้าคุณไม่สำเร็จในเป้าหมายนี้อีก1ปีต่อจากนี้ชีวิตคุณเป็นยังไงอีก2ปี3ปี5ปีชีวิตต่อจากนี้คุณเป็นไงถ้าคุณทำเรื่องนี้ไม่สำเร็จอีก10ปีล่ะชีวิตคุณจะเป็นยังไงถ้าคุณยังทำเรื่องนี้ไม่สำเร็จถ้าคุณยังอยู่กับงานที่คุณเกลียดคุณอยู่กับงานที่คุณไม่ได้ชอบทำสังกะตายไปวันๆไปทำงานแล้วก็รู้สึกแบบไม่ได้รู้สึกชอบเนี้ยแต่คุณต้องอยู่กับงานนี้ไปอีก5ปี10ปี20ปีหรือตลอดชีวิตเลยอ่ะคุณโอเคไหมอ่ะหรือสุขภาพคุณแย่อยู่ตอนเนี้ยอีก10ปี20ปีคุณยังมีสุขภาพแย่แบบนี้อยู่คุณโอเคไหมมันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคุณบ้างนะคะเกิดอะไรขึ้นกับคนรอบตัวคุณบ้าง ถ้าวันนี้คุณยังจมปลักอยู่กับความรักพังๆความรักแย่ๆความรักแบบที่โค้ชเรียกว่า toxic relationship ความรักที่มันเป็นพิษกับตัวเองเนี่ยนะคะ คุณยังไม่เอาตัวเองออกมาอีก1ปีมันจะเป็นไง2ปี3ปี5ปี10ปียังไงคุณยังติดแงกอยู่ตรงนี้เนี่ยกับความรักพังๆแบบนี้ความรักที่มันเป็นพิษกับชีวิตตัวเองเนี่ยค่ะคุณมองเห็นภาพตัวเองไหม มันเป็นยังไงคะ มันทุกข์มากพอไหม มันเจ็บปวดมากพอไหมที่วันนี้คุณจะตัดสินใจเอาตัวเองออกมาจากสถานการณ์ที่เจ็บปวดเหล่านั้นนะคะถ้ามันมากพอวันนี้คุณจะคงจะตัดสินใจแล้วแหละนะคะว่าเฮ้ยมันไม่โอเคละ ฉันต้องเลือกทำอะไรบางอย่างวันนี้แล้วแหละนะคะนั่นแหละคือการ set commitment กับตัวเองความมุ่งมั่น คุณทำข้อตกลงสัญญากับตัวเองคุณมี commitment กับตัวเอง ว่าวันนี้แหละฉันจะเลือกเปลี่ยนตัวเองละไม่ใช่พรุ่งนี้นะคะไม่ใช่พรุ่งนี้ไม่ใช่อาทิตย์หน้าไม่ใช่อีก1เดือนไม่ใช่ตอนที่ฉันว่างหรือมีเวลามากกว่านี้นะคะตอนนี้เลยค่ะตอนนี้เลยนะคะถ้าคุณรออีก1เดือนข้างหน้า3เดือนข้างหน้าคุณจะลืมแล้วค่ะคุณฟังพอดแคสต์นี้คุณก็จะลืมแล้วค่ะถ้าคุณลืมเกิดคุณลืมเชื่อว่าหลายๆคนจะลืมคุณกลับมาฟังพอดแคสต์นี้ใหม่อีกรอบนึงนะคะ <laughs> นะคะกลับมาฟังใหม่อีกรอบนึงนะคะเพื่อเป็นการย้ำเตือนฟังหลายๆรอบเลยก็ได้นะคะ ถ้าวันนี้คุณเห็นภาพอนาคตของตัวเองแล้วนะคะว่าวันนี้สิ่งที่คุณเลือกสำหรับตัวเองเนี่ยมันยังไม่ใช่ คุณสร้าง commitment ให้กับตัวเองคุณสร้างข้อตกลงสัญญาให้กับตัวเองว่าวันนี้ตกลงคุณจะเอายังไงกับชีวิตตัวเองนะคะอะไรคือสิ่งที่คุณอยากจะมีในชีวิตอะไรคือชีวิตที่คุณฝันไว้ นะคะแล้วคุณเริ่มต้นการเดินทางนั้นวันนี้เลยคุณเริ่มต้น journey นั้นวันนี้เลยนะคะคุณหาให้ได้ก่อนเป้าหมายนั้นสำคัญสำหรับคุณมากพอหรือยังนะคะมันเจ็บปวดมากพอไหมสำหรับคุณถ้าคุณไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองวันนี้ถ้าคุณยังทำอะไรแบบเดิมๆคุณก็ได้ผลลัพธ์แบบเดิมๆนะคะไอน์สไตน์บอกไว้ว่าอะไรคะความหมายของคนบ้าคือคนที่คิดลงมือทำอะไรแบบเดิมๆแล้วหวังได้ผลลัพธ์อะไรใหม่ๆนะคะนั่นคือความหมายของคนบ้าถ้าคุณอยากได้ผลลัพธ์อะไรใหม่ๆคุณต้องลงมือทำแบบใหม่ๆมันแปลว่าสิ่งที่คุณเคยทำมาในอดีตมันไม่ work มันไม่ work คุณต้องเปลี่ยนนะคะคุณจะทำอะไรแบบเดิมๆไม่ได้นะคะ เมื่อคุณได้เป้าหมายที่มันมีความหมายมากพอมัน meaningful สำหรับคุณมันสำคัญมากพอสำหรับคุณมันเป็น priority ในชีวิตของคุณแล้วแหละนะคะ นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นที่ดีละนะคะคุณมี commitment ละคุณมุ่งมั่นละคุณสัญญากับตัวเองละว่าอันเนี้ยยังไงก็ต้องทำให้สำเร็จให้จงได้นะคะ ต่อจากนั้นคือการมานั่งหากลยุทธ์วิธีการในการลงมือทำแล้วค่ะ ในโลกใบนี้มีใครเคยสำเร็จในเรื่องนี้ไหมเรื่องที่คุณต้องการที่จะทำให้สำเร็จนะคะในภาษาของ NLP หรือจิตวิทยาแห่งความสำเร็จนะคะที่จะสอนในคลาสประจำเนี่ย เราเรียกว่าเทคนิคการ modeling ถ้าใครเคยดู YouTube ช่องโค้ชนิดาจะเคยมีพูดเรื่องนี้ไว้นะคะ modeling คือการดูตัวอย่างของคนที่เขาทำสำเร็จมาแล้วแล้วดูว่าเขาทำกลยุทธ์อะไรเขาใช้กลยุทธ์วิธีการอะไรแล้วทำตามเขาเลยไม่ได้บอกว่าให้ไป copy งานเขานะคะแต่เขามีวิธีการอะไรนะคะ เราสามารถใช้วิธีการเดียวกันกับเขาได้มันไม่ได้ผิดนะคะแต่ไม่ได้แปลว่าเราไป copy ทุกอย่างเหมือนเขาเลียนแบบไม่ใช่นะคะเทคนิคการ modeling คือการดูกลยุทธ์ของเขาแล้วเราก็ทำตามนะคะในเมื่อมันมีคนที่ทำสำเร็จมาแล้วในเรื่องเดียวกันกับเรา นะคะเราจะไปคิดวิธีการใหม่ๆเพื่ออะไรล่ะในเมื่อมันสำเร็จมาแล้ววิธีการแบบนี้นะคะเราก็โมเดลลิ่งเลยก็คือลองทำตามกลยุทธ์วิธีการของเขานะคะแล้วอย่าลืมค่ะลงมือทำเนี่ยมันต้องมี consistency ด้วยก็คือทุกวันต้องทำไปทุกวันทุกวันมีความเสมอต้นเสมอปลายนั่นคือคำว่าวินัยนะคะไม่ใช่โอ้ทำวันนึงหยุดทำไป6วันอีกอาทิตย์นึงค่อยกลับมาทำใหม่อะไรเงี้ยมันไม่ได้นะคะในการที่คุณจะทำเป้าหมายของคุณ คุณจำไว้อย่างหนึ่งว่าเป้าหมายของคุณยิ่งใหญ่เท่าไหร่นะคะคุณก็ต้องยิ่งออกแรงมากเท่านั้นนั่นคือเหตุผลที่คนในโลกส่วนใหญ่ถึงไม่ประสบความสำเร็จไงคะคนที่สำเร็จเนี่ยมีน้อยกว่าคนที่ไม่สำเร็จเยอะมากเลยนะคะนึกเป็นคำอุปมาอุปไมยแบบนี้ก็ได้ค่ะเรากำลังปีนขึ้นเขา Mount Everest ก็ได้นะคะนึกดูสิคะว่าเป้าหมายมันใหญ่ไหม มีคนปีนขึ้นไปถึงข้างบนเนี่ยสักกี่คนเทียบกับคนที่ปีนขึ้นไปไม่ถึงถูกไหมคะและนั่นมันมีความแตกต่างกันยังไงล่ะก็คนที่ปีนขึ้นไปมันมีความมุมานะมันมี commitment ไงนะคะเป้าหมายนี้มันมีความหมายสำหรับเขาไงแล้วเขาก็มุมานะแล้วเขาก็มีวินัยในการฝึกซ้อมการปีนเขาทุกวันทุกวันทุกวันล้มแล้วลุกล้มแล้วลุกล้มแล้วลุกอยู่ซ้ำๆแบบอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าอะไรทำไมเขายังล้มแล้วเขาลุกเพราะว่าเป้าหมายนี้มันสำคัญสำหรับเขามากพอไงคะมากกว่าสำหรับคนที่ล้มแล้วก็ไม่พยายามต่อก็เพราะว่าเป้าหมายมันยังไม่สำคัญพอสำหรับเขาแล้วเขาก็ไม่มีวินัยในการลงมือทำนะคะถามว่าคนปีนเขาขึ้นไปนี่กลัวไหมแน่นอนเหมือนเป้าหมายอื่นๆเลยกลัวแต่เขายังลงมือทำไงกลัวแล้วเขาก็ลงมือทำต่อไปนะคะ ดังนั้นฝากเอาไว้นะคะคือคุณตั้งเป้าหมายหาเป้าหมายที่มันมีความหมายความหมายที่สำคัญสำหรับคุณมันอาจไม่สำคัญสำหรับคนอื่นแต่มันสำคัญสำหรับคุณนะคะ แล้วคุณก็มี commitment กับมันคุณถามตัวเองก่อนคุณพร้อมจะลุยไหมคุณมี commitment กับเป้าหมายนี้ไหมนะคะแล้วก็ไปหากลยุทธ์แล้วก็ลงมือทำทุกวันทุกวันทุกวันล้มเหลวเรียนรู้ปรับปรุงอยู่อย่างนั้นนะคะ มันจะพัฒนาคุณไปเรื่อยๆนะคะตอนแรกๆคุณอาจจะล้มเยอะหน่อยนะคะไปเรื่อยๆคุณจะเก่งขึ้นเก่งขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะคะจนในที่สุดมันก็จะสำเร็จนะคะก็ฝากไว้นะคะสำหรับพอดแคสต์วันนี้นะคะเรื่องของการตั้งเป้าหมายและทำให้สำเร็จนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะแล้วกลับมาพบกันนะคะใน The Mindset Podcast นะคะ และอย่าลืมติดตามนิดาได้ตามช่องทางต่างๆดังต่อไปนี้นะคะ ช่อง YouTube Coach Nida Facebook Page Coach Nida และ Page NLP Life Mastery ช่องทาง Instagram Nida Life Coach เว็บไซต์ของเรานะคะ www.nlplifemastery.com และ www.coachnida.com และอย่าลืมกด subscribe The Mindset Podcast กันด้วยนะคะ ชนะในทุกเกมแห่งชีวิต Winning at the Game of Life พบกันใหม่ใน The Mindset Podcast กับนิดาค่ะ